การทำงาน Recognize Text หรือการแปลงตัวอักษร Image ให้เป็นข้อความ Text ของ AutoCAD โปรแกรม Raster Design Toolset สามารถช่วยแปลงข้อความ Image ให้เป็นข้อความ Text ของ AutoCAD เพื่อนำไปแก้ไขด้วยคำสั่ง Text ของ AutoCAD ได้ทันที จากภาพสแกนที่บ่อยครั้งจะไม่สมบูรณ์ สามารถใช้โปรแกรม Raster Design Toolset ทำความสะอาดภาพสแกน เพื่อให้สะอาดและคมชัด ทำให้สามารถแปลงเป็น Text ได้อย่างถูกต้องเต็มประสิทธิภาพ ด้วยคำสั่ง โอ ซี อาร์ หรือ Optical Character Recognition จะแปลงข้อความ Image ให้เป็น Text ของ AutoCAD ระหว่างการแปลงข้อมูล โปรแกรมจะให้ตรวจสอบข้อความ Image และข้อความ Text เพื่อให้แก้ไขให้ถูกต้อง ในกรณีที่มีข้อสงสัยจากความไม่คมชัดของภาพ Image เมื่อแปลงเป็น Text ของ AutoCAD แล้ว สามารถใช้คำสั่ง AutoCAD ต่างๆ เช่น คำสั่ง Move หรือคำสั่ง Modify อื่น ๆ ทำการแก้ไขหรือย้าย Text ไปในที่ที่ต้องการ หรือใช้คำสั่ง mtext แก้ไขเพิ่มเติมตัวอักษร ระหว่างการแปลงข้อมูล โปรแกรมจะให้ตรวจสอบข้อความ Image และข้อความ Text เพื่อให้แก้ไขให้ถูกต้อง ในกรณีที่มีข้อสงสัยจากความไม่คมชัดของภาพ Image หรือใช้คำสั่ง mtext แก้ไขเพิ่มเติมตัวอักษร หรือปรับขนาดความกว้างของข้อความเป็นต้น สามารถประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการทำงานการจัดการและแก้ไขภาพ Image หรือภาพถ่ายโดยตรงบน AutoCAD ด้วยโปรแกรม AutoCAD Raster Design Toolset